อังกฤษ เฮ้ยเคนเหรอ เฮ้ยกิดมัน เฮ้ยเน็ตเวทเฮ้ยเน็ตเวทเหรอ เฮ้ยเน็ตเวทปาก เฮ้ยเน็ตเวท
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือนนะครับ ปกติ 209 บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี 129 บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ID ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับได้
เพจเจนักเกมมิ่งขาย ID M ล้วน ID ดอง ID พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม RoV Free Fire Mobile Legends PUBG Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนักเกมมิ่งได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป อ่ะ มาครับเพื่อน Selectable Milestone Pele Icon TM นะครับ ตามล่าได้แล้วที่นี่ แต่ตามล่าครั้งละหมื่นนะครับทุกคนจัดกันไป 60,000 บาทรัฐบาลไทยนะครับ คุ้มไม่คุ้มก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับเพื่อน ตรงนี้ผมก็เปิดรัวๆไปเลยแล้วกันเนาะมันไม่น่าจะมีอะไรให้ลุ้นกันมาก เพราะว่าอย่างมากก็คือเอาตั๋วตรงเนี้ย แล้วก็มาแลกการ์ดตรงนี้ ตอนนี้ก็กดกันไปแล้วครบ 60,000 บาทรัฐบาลไทยนะครับ ผมว่า 19 ใบเนี้ย CC บวก8ดีๆ ต้องมาสักตัวนะ โอเค อันนี้ของตรงนี้ผมแลกตามน้องเขาเลยเนาะ6 อันครับเพื่อน อ่ะ เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันในเกมแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคน ไปดูกันในเกม พี่ลีลามากเอาไปสองเอ้ยไม่ได้ลีลาเลยอ่ะรับของก่อนแล้วกันนะ มาครับเพื่อน 6 ชุด เงิน M เราไม่ต้องดูนะครับเพื่อน เงิน M ก็น่าจะได้ประมาณ6ล้านล้านเนาะ ผมว่ามันไม่น่าจะเกินเนี้ย ไม่ต้องพูดกันมากครับ ไปทีละใบนะครับ ไอเดี๋ยวกูเกือบกด6แล้วไอ้บ้า เขาลืมเปลี่ยนฟอนต์เขาลืมเปลี่ยนฟอนต์ โอเค แสนยังไม่ถึงเลยเหรอ งานรีบต้องรีบหลอกแดกกูจะหลุด เดี๋ยวนะแสนยังไม่ถึงเลยเหรอเพื่อน โอเค ไปครับเพื่อน วงในบอกจะรั่ว ไปครับเพื่อน โอเค ไฟมา ฝรั่งเศส CM RTN เหรอ โอ้ประเทศ เอ้ย ทีมชาติ ทีมอะไรเนี่ย เซอร์วีเนีย แต่การ์ดใบเนี้ยไม่ค่อยมีใครหวังดีๆหรอกเนาะ stat แค่ 103 สวัสดีครับ
ดีครับพี่ชิ้นคิดถึงจังครับ เมื่อคืนแมนยูเสมอเหมือนชนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เมื่อคืนแมนยูมาเสมอเหมือนชนะครับ แล้วก็เล่นดีกว่าด้วยครับ แมนยูเล่นดีกว่าลิเวอร์พูลครับเมื่อวานนะครับเพื่อน โอเค ตัวซ้ำชิบหายมึงใส่มากี่ตัวเนี่ย กูได้ไวดอลอะไรเมื่อกี้ซ้ำซะงั้นอะจะรั่ว โอเคครับ สวย ใครอะเยลี่ เยเล่นะครับ การ์ดที่ใช้ตั๋ว180แรกนะครับ ไปครับที่คำว่าชิ้น ไปครับเพื่อน HG บวก8อังกฤษ เฮ้ยแรดฟอร์ดอะดิ แรดฟอร์ดก็แพงนะล้านล้าน โอ้โถบวก7ไอ้บ้า กูจะหลุดบวก7ซะอย่างนั้นน่ะ รั่วจริง โอ้โหอ่ะไปครับเพื่อน โอ้โห กูซึม อ่ะไปการ์ดเนี้ยไม่ค่อยมีใครลุ้นอะไรมากหรอกนะคนเมื่อกี้ชื่อเยไลครับ โอเคครับพี่ ผมก็หาเรียกมั่วเนาะ เดี๋ยวนะ การ์ดใบนี้ปกติเขาลุ้นกันปะ ปกติเขาได้ตัวดีๆกันป่ะใบเนี่ยหรือว่ามันก็ทรงเนี้ยแหละ คือตอนนี้ผมงงแล้วว่าเปิดมา 4-5 ใบแล้ว ห้าใบแล้วนะยังไม่เห็นอะไรแบบดีๆเลยนะ แล้วกูกดเร็วด้วยประเด็น กูจะรั่ว เฮ้ย8หน่อย8หน่อยโอเค HG เยมันเหรอโอโก ใครอะแฮเซเกนเหรอ โอเคอะได้อะไรตีบวกเอาจริงการยังไม่ได้ลุ้นละ กูไม่ลุ้นละอ่ะไล่เกลือเรียกว่าไล่เกลือไล่เกลือไปก่อนไล่เกลือเรียกไล่ดวงไปก่อนอ่ะคำพูดเองเริ่มได้แล้วคำพูดเองเริ่มได้แล้วเองเริ่มรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยเขาเรียกยังไงอะไรยังไงอ่ะตอนนี้ใส่เสื้อไก่ดวงไก่กูต้องถอดเสื้อไหมเนี่ย หวัดดีครับน้องอ้อ น้องอ้อมาแล้วนะทุกคนหญิงมาแล้วพวกมึงหญิงมาแล้วพวกมึงได้เวลาเหินหาวแล้วอ่ะกูว่าเปิดไปเลย4ใบเนี่ยเปิดเลย การแม่งเกลือเหลือเกิน เราค่อยไปลุ้นกันแบบของดีๆกันเลยแล้วกันเนาะ โอเคไฟมา สเปน RTNCB ชิโรน่าเหรอชิโรน่า ใครอ่ะ อ่ะรู้กันมาที่ใบนี้ก่อนแล้วกันเพื่อนอันนี้จะทำได้ไหมไอ้หวัดดีครับคุณเหมียว ไปครับเพื่อน ไฟมาเฮ้ยซีซี อังกฤษ โจโคเอ๊ะแอชชี่โคเหรอ8ได้ไหมโอเคเกือบล้านโอเค ถูกไหมไม่มีใครเรียกผมอ้วนมีแต่คุณคนเดียว คืออันนี้ถือว่าไม่ใช่ความจริงเพื่อนเอซีซีฝรั่งเศสโหโกว่ะยอริสเหรอโอ้ไม่ใช่ลอสแองเจลิสใครวะ โอ้ยอริสอยู่ลอสแองเจลิสเหรอ124ก็ถือว่าอะไรไปกันต่อครับเพื่อนหุ่นหมีกำลังน่ารักเนี่ยเห็นป่ะผู้หญิงเขายังบอกเลย ดูดิมึงดูไอ้มอสเขาเรียกกูหุ่นหมีเฮ้ย DC เหรออังกฤษเฮ้ยเคนเหรออุเลสเตอร์วาดี้เหรอบวก8ได้ไหมล่ะหูยเฮียวาดี้ นรกเฮียกูทำไงดีวะเนี่ย ขอบคุณครับน้องมอสสำหนึ่งแบงค์แดงรักมอสนะถือว่าเองรู้เรื่องเรื่องนี้แล้วไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลหวัดดีครับคุณโฟน เฮ้ย DC เยมัน CB เยมันเหรอโลมา แม็กทูเมล125 6ล้านล้าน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 ถือว่าไม่แย่นะเพื่อนถือว่าไม่แย่6ล้านล้านไม่พวกคุณไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจคือมันจะมีดีกว่านี้อีกเยอะนะมันจะมีดีกว่านี้อีกเยอะพวกมึงปีเตอร์เช็ค ขอบวก8กันขอบวก8ขอบวก8โอเคโอเคบวก8มาเยอะบวก8มาเยอะบวก8มาเยอะอยู่ยังไงมาที่อย่างละ6ใบนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกท่านทุกท่านกูจะหลุดไปครับเพื่อน DC โอ้ใครอะ โอเค โอเควานมาโชค เปิดเพลงมั่วแล้ว ไปครับเพื่อน โอเค DC คีนเหรอ คีนเหรอ โอ้โห ไม่แปลกวะลีนคอยคอยนานไหมล่ะไปครับเพื่อนไปครับไปครับ อ่ะสวัสดีครับน้องไทยกวย พอกูโม้ปุ๊บ จังไรทันที เอาหน่อย โอ้ HW ว่ะ ตอนแรกยัง DC มารัวๆเลย เฮ้ยฟานกาเซียเหรอ โอเคฟานกาเซีย โอเคจริงเหรอ อ่ะไปเพื่อนเอาหน่อย โอเค ข้ามเลยแล้วกัน อุ้ย ปาลีซี่ มันการ์ดแค่6 ถึง 8มันยังไม่ได้การ์ดเด็ดๆเลยได้ขนาดนี้มันก็ดีแล้วมึงมือขี้อะไรล่ะไอ้แก เข้ามามือคงมือขี้แอตแลนติกบินเบ้า โอเคแต่บวก8หมดหนูนะ และนี่ก็คือการ์ด DC CC HW 108บวก6ถึงบวก8นะครับทุกคนนี่ก็คือ ไปครับเพื่อน และ ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้เจ้าของดีทุกใบของดีทุกตัวเนี่ยมันก็เกินนะครับเพื่อนไปครับ ใบนี้แหละคือคำตอบ โอ้โห HW อ่ะ สเปนอีกแล้ว สเปนอีกแล้วเบียริวเหรอ โอ้โหคุณโยไอสัตว์มาทำไมเนี่ย เยเรมี่ปีโน่ไปเลย ไปต่อเลยเพื่อน ใครคุณคือ HW ฝรั่งเศส EM ฝรั่งเศสโลมา โคนี่เหรอ ไปครับเพื่อน ลุย เฮ้ย DC โอ้ เฮียลิมันเน่น ใช่ไหม ลิมันเน่นอ๋อเอาบวก7เนี่ยแหละสิ่งที่กูไม่อยากเห็นไป ไล่ลิมันเน่นไปก่อนไล่ลิมันเน่นไปก่อนบวก8มา DC บวก8มาโอเคสเปนแล้วเหรอ LM เฮ้ยกินมันไม่มี โกงแก่100อุ้ย6 ล้านเลยเหรอ เดี๋ยว6 ล้านอีกแล้วเหรอกูบอกแค่นั้นแหละมึงอะลบ ไป DC เฮ้ยใครวะ เฮ้ย ใครวะ ฮ่าเฮียเกินน้องเกิน บวก6มาครับทุกคน อันนี้คือชุดละหมื่นแล้วเนาะ6ชุดก็คือ60,000 6 ล้านแคชนักเสี่ยงโชคอย่างเรามันต้องลุ้น
เกลือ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 
ก็ โอ้โห ไอ้แกเป็นกำลังใจให้ผมได้ใบนี้เยอะๆนะครับเพื่อนรักไปครับเพื่อน ตื้อดื้อตื้อทำเอฟเฟกต์โอ้โห TM อันนี้เฮี้ยสุดเลย ใช่ไหมเฮี้ยสุดเลยใช่ไหม โอเค โอ้โหเฮียสุดเลย โอเค เฮียสุดเลยโอ้ยเฮีย เปเล่เอ้าอ่ะพี่พูดแค่นี้นะ โอเคยูเว่ซีดานยูเว่กูมาแน่ใบเนี้ย คุยเทียมอะ โอเคยูเว่
ไอ้มดซอยแบทเห็นบ่นในช่องอื่นผิดหวังในตัวมึงด่ายับแต่ก็ยังเสือกมาดูกลืนน้ำลายตัวเอง
มาครับ อ่ะ ไม่เพื่อนมันก็นานแล้วไง
อันนี้ดากูชิ้นกองหลังสเปอร์มาสตรีมหรอครับ
มันก็มาแล้วเพื่อนรักมึงก็หาล่าแม่มดมานออ่ะทุกท่านครับไอ้เหี้ยสองรัวเลยกูหันไปกูไม่เห็นหนึ่งเลย เหี้ยเอ้ย ไปครับเพื่อนไปครับเพื่อน ไปครับ
KTZ เขาหายไปไหนแล้วยังไม่กลับมาอีกหรอดูคุณบอนดีโดน3
โอ้ ยไฟ
ล้านล้านกลับมายังโอเคเลยรักนะ
เฮ้ย เฮีย3 ล้านเอา4 ล้านเลยไหมล่ะตอนเนี้ย
กูอนึงหลอกเจ้าตัวจริงแต่ไม่เป็นไรกูไปช่องไหนกูก็ไปพลิกลิ้นต่อช่องไหนแงนอนอนอ
ไม่มา เฮีย เฮียเอ้ย ไปครับเพื่อน121กูจะหลุด มึงล่าแม่มดใครกันบ้างเนี่ยกูจะรั่ว อิตาลี CB มันดินี่หรอไม่มี ผมเปิดนี้ก่อนแล้วกันผมเปิดเปเล่ก่อนแล้วกันเพื่อนเพราะอันนี้มันน่าจะไม่ต้องลุ้นอะไร นะครับอันนี้มันเปเล่ 100% เฮีย 10,000 บาทกูได้แค่1 ล้านล้าน icon TM แต่เปเล่เท่าไหร่เนี่ยเปเล่น่าจะ5 ล้านได้กูว่า3 ล้านนี่หรอ หรือราคามันยังไม่ดันวะมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของเรากันแล้วครับเพื่อนนั่นก็คือยูเว่คำว่าชิ้นครับเพื่อนไปครับ ดีๆยูเว่ เฮ้ยเน็ตเวทเฮ้ยเน็ตเวทเหรอเฮ้ยเน็ตเวทปากเฮ้ยเน็ตเวท เฮีย ตึ๊ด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 เพลงเรียกเสียเพลงเรียกเสียเสียซีดาน ยูเว่ อิตาลี LB อิตาลีคาคอต้า
กูขอญาตไปปั๊มเอมนะนี่ใบละหมื่นกูจะรั่ว
ใบสุดท้ายแล้วครับเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อน
จะทำได้ไหม ทำได้
ทำได้หรือเปล่ากูเนี่ยจะทำได้ไหม ขออนุญาตเอาเมาส์ค้างที่คำว่าชิ้น ไปครับเพื่อน UCL เฮ้ย UCL
เกมหน้าหีส้นตีนจัดสมเพศดีละที่คนเลิกเล่นเยอะก็เกมเฮี้ยเฮี้ยสวัสดส้นตีนแบบนี้
เฮ้ย เยมันบันบวก7ผมเห็นแล้วไอ้แบงค์มึงปากดีนะไอ้แก่ เฮ้ยรองเท้าขาว บาเยิร์นนะ ไอ้22ใครอะโอ้มันไลท์ฟิกไอ้สัตว์ลำมาดิ131ความเร็ว127บวก8โอเคโอเคเหรอเนี่ยกูลำเนี่ยกูอะลำเหมือนแม่งเลยเนี่ยตอนเนี้ยไม่ใช่แค่มันที่ลำกูลำตามเลยเนี่ยอะทุกท่านครับ ถึงเวลาแล้วแหละ เดวิดบักหำ แป๊บนึงนะอะไร122ตัวนี้ ตัวนี้122ตัวนี้ถูกใส่ไป123ใส่ไปใส่ไปเพื่อนติดไหมอ่ะ เหมือนบ้าเหมือนเดิมครับเพื่อนไปครับ กูตีเลย เบคแฮม ติด ศูนย์
เชี่ยเชี่ยเชี่ย